ธรรมขันธ์ของพระอเสขะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณีโย และเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ประกอบด้วยธรรมห้าประการอย่างไรเล่า ประกอบด้วยธรรมห้าประการคือ ประกอบด้วยศีลขันธ์อันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยสมาธิขันธ์อันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยปัญญาขันธ์อันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยวิมุตติขันธ์อันเป็นอเสขะ ประกอบด้วยวิมุตติญาณทัสสนขันธ์อันเป็นอเสขะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุประกอบด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นอาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณีโย และเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า